กราบสวัสดีครับพี่น้องเอฟซีทุกท่าน ผมบ่าวเตี้ยสามตัวตรงเดินทางมาวัดกุดชมพูครับ ครับ หลวงปู่คำบุ ที่ท่านละสังขารอยู่ที่วัดกุดชมพูครับ ครับ ท่านก็เป็นพระเกจิดังองค์หนึ่งอยู่ที่วัดกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหารครับ ครับ ตอนนี้ท่านก็ละสังขารอยู่ในโลงแก้วครับ ไม่เน่าไม่เปื่อยครับผม ครับ ครับ วัดกุดชมพูครับ วัดที่หลวงปู่คำบุเพิ่นอยู่ครับ ครับ ตอนนี้ก็เกจิของเพิ่นครับ เป็นสร้างธาตุไว้ครับ ของหลวงปู่คำบุ คนก็มากราบไหว้มาสักการะครับ บ่าวเตี้ยเลยเดินทางมา จะมาจุดธูปขอเลขไปฝากเอฟซี ฝากท่านผู้ชมทางบ้าน งวดวันที่ 1 พฤศจิกา 66 ครับ ครับ ตอนนี้บ่าวเตี้ยก็จุดธูปขอเลขกับหลวงปู่คำบุไปนะครับ จะเป็นเลขตัวใดเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่พาน้องไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆ กันครับผม ครับ ผมมาครั้งแรกครับ ครับ มากราบไหว้หลวงปู่คำบุครับ หลายปีแล้วครับที่บ่ได้มา บ่าวเตี้ยเดินทางมาอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านก็ละสังขาร ท่านก็อยู่ในโลงแก้ว ท่านบ่เน่าบ่เปื่อยครับ ครับ เป็นเกจิดังองค์หนึ่งของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ อยู่ที่วัดกุดชมพูครับ ตำบลกุดชมพู อำเภอพิบูลมังสาหารครับ ครับ ท่านก็ให้ทั้งโชคลาภครับ บารมีโชคลาภค้าขายครับ ครับ หลวงปู่คำบุ ท่านละสังขารมาปี 58 ครับ ครับ พอดีถามมัคคทายกวัดครับ ครับ ครับ บ่าวเตี้ยเลยขอกราบไหว้ขอจุดธูปขอเลขกับหลวงปู่คำบุครับ จะเป็นเลขตัวใดเดี๋ยวบ่าวเตี้ยจะพาพี่น้องไปเบิ่งตัวเลขพร้อมๆ กันครับ ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตัวแรกครับ หลวงปู่จะให้เลขตัวใดครับ ครับ ตัวแรกเลข 9 แล้วครับท่านผู้ชมครับ ครับ ตัวแรกเลข 9 ครับ ครับ หลวงปู่ให้แล้วครับ เลข 9 ครับ เบิ่งชัดๆ ครับ ครับ เลข 9 ครับ ครับ เดี๋ยวลุ้นตัวที่สองอีกครับ มา หลวงปู่จะให้เลขตัวใดอีกครับ ครับ ตัวที่สองมาเลยครับ ครับ หัวกลมๆ มาเลยครับ เอาแล้วครับ เดี๋ยวลุ้นตัวเลขไปพร้อมๆ กับบ่าวเตี้ยอีกครับผม ครับ หลวงปู่คำบุก็เป็นพระเกจิดังองค์หนึ่งครับ ท่านละสังขารนะ ท่านบ่เน่าบ่เปื่อยอยู่โลงแก้วครับ ครับ ครับ ท่านให้โชคลาภ แล้วก็ทั้งลกแมวครับ ครับ ครับ ตัวที่สอง เลข 2 เลยครับท่านผู้ชมครับ ครับ เลข 2 แน่นอนครับ ตัวที่สองครับ ครับ หลวงปู่ก็ให้ตัวที่สองเป็นเลข 2 ครับ ครับ เบิ่งชัดๆ เลยครับ เลข 2 ครับ ครับ หลวงปู่ให้ 92 นะครับ เดี๋ยวอีกตัวที่สามครับ จะเป็นตัวใด เดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันอีกครับ ครั้งหนึ่งครับผม ครับ บ่าวเตี้ยจุดธูปขอเลขกับหลวงปู่คำบุกะไปเบิ่งตัวเลขที่สาม ตัวที่สามครับ ครับ ตัวที่สามจะเป็นตัวเลขครับ เดี๋ยวไปลุ้นตัวเลขพร้อมๆ กันอีกครั้งหนึ่งครับผม ครับ 928 ครับ ครับ 928 เลยครับ ครับ เบิ่งชัดๆ ครับ 928 ครับ ครับ หลวงปู่ก็ให้ครับ 928 ครับผม ครับ 928 ครับ ครับ บ่าวเตี้ยจุดธูปขอเลขกับหลวงปู่คำบุก็ได้ 928 ครับ ครับ หมุนเอาครับท่านผู้ชมครับ หมุนเอาครับ เพื่อเป็นแนวทางรัฐบาลครับ 9229 2882 9889 ครับ ครับ เพื่อเป็นแนวทางรัฐบาล รัฐบาลสลากกินแบ่งครับ ครับ เอาไปลองเบิ่งครับ ครับ เอาไปลองเบิ่งครับ ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ครับ เอาไปลองเบิ่งนะครับ มักกะจัด บ่มักกะเบิ่งเพื่อความบันเทิงครับ ครับ การพนันมีความเสี่ยงครับ บ่าวเตี้ยก็เลยฝากเอฟซี ฝากทางบ้านงวดวันที่ 1 พฤศจิกา 66 ครับ ครับ บ่าวเตี้ยขอท่านผู้ชมทางบ้าน มีโชค มีลาภ เฮงๆ มันๆ รวยๆ ครับ ครับ วันที่ 1 พฤศจิกา 66 ครับ ครับ บ่าวเตี้ยมีคลิปมาฝากท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ ฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ครับ เดี๋ยวพ้อกับบ่าวเตี้ยสามตัวตรงคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ